พี่นิกพี่แบมจะรับกาแฟไหมคะ พอดีว่ารินกำลังจะชงอะค่ะ
พี่ไม่เอาจ้ะ ไม่เอาจ้ะ พี่เรียบร้อยมาแล้ว
อ๋อ ส่วนเรื่องการประชุมบ่ายนี้ ริน confirm กับคุณมิมี่แล้วก็เจ๊โหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม นิก แกว่าชุดที่ลินมันใส่อ่ะมันคุ้นๆป่ะวะ ฉันว่าฉันเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
อะไรจะซ่อนไว้ ทำไม